สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรณิชา ทิพย์ชัย รหัสนักศึกษา 6415123343 คณะวิทยาลัยพลังงานทดแทน สาขาพลังงานทดแทน วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง โรงงานอุตสาหกรรมผลิตเอทานอลในประเทศไทย บริษัท KI เอทานอล จำกัด จังหวัดนครราชสีมา เอทานอลหรือเอทิลแอลกอฮอล์ คือแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่มีสูตรเคมี C2H5OH มีลักษณะเป็นของเหลวใส ไม่มีสี ติดไฟง่าย มีความไวไฟและค่าออกเทนสูง ประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน เป็นไฮดรอกซิลดีริเวทีฟของไฮโดรคาร์บอน เกิดจากการแทนที่ไฮโดรเจนอะตอมด้วยไฮดรอกซิลกรุ๊ป มีน้ำหนักโมเลกุล 46.07 ความหนาแน่น 0.789 กรัมต่อมิลลิลิตร ที่อุณหภูมิ 20 องศา จุดหลอมเหลว -114.1 องศาเซลเซียส จุดเดือด 78.5 องศาเซลเซียส สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย อาทิ ใช้ผลิตอาหาร และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรม ใช้เป็นเชื้อเพลิง เป็นต้น วัตถุดิบของเอทานอล เอทานอลเป็นพลังงานหมุนเวียน ผลิตได้จากวัตถุดิบทางการเกษตร ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 วัตถุดิบประเภทน้ำตาล ได้แก่ น้ำอ้อย น้ำตาลจากบีท และกากน้ำตาล ซึ่งยีสต์สามารถย่อยสลายวัตถุดิบประเภทนี้ได้เลย ประเภทที่ 2 วัตถุดิบประเภทแป้ง ได้แก่ มันสำปะหลัง ธัญพืช และมันฝรั่ง ในการผลิตจะต้องย่อยแป้งในวัตถุดิบให้เป็นน้ำตาลกลูโคส ประเภทที่ 3 วัตถุดิบประเภทที่เป็นผลพลอยได้จากอุตสาหกรรมการเกษตร กระบวนการผลิตของโรงงาน บริษัท KI เอทานอล จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 ด้วยต้นทุนจดทะเบียน 112.5 ล้านบาท เพื่อดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายเอทานอลบริสุทธิ์ 99.5% มีกำลังการผลิต 250,000 ลิตรต่อวัน โดยตั้งอยู่ภายในบริเวณพื้นที่เดียวกับบริษัทอุตสาหกรรมโคราชจำกัด และมีกำลังการผลิตไอน้ำจากก๊าซชีวภาพได้ 20 ตันต่อชั่วโมง เพื่อใช้เองภายในการผลิตเอทานอล เอทานอลที่ได้ ขนาดกำลังการผลิตไม่เกิน 5 โรงงาน ผลิตเอทานอล 15 โรงงาน ลิตร 36 โรงงาน เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง 12 โรงงาน อำเภอพิมาย 352 โรงงาน จังหวัดนครราชสีมา 7,324 โรงงาน โรงงานบริษัท KI เอทานอล จำกัดแห่งนี้ ผลิตเอทานอลเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง ขนาดกำลังการผลิตไม่เกิน 100,000 ลิตรต่อวัน ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ